วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการ จังหวัดพะเยา เป็นประธานพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้า เจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกวิตมหาราช เนื่องในอภิลักขิตสมัย สองร้อย ปีนับตั้งแต่ทรงผนวชในพระบรมราชูปถัมภ์ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดพะเยา ณ ศาลาประชาคม จังหวัดพะเยา โดยมีนายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและประชาชนจิตอาสาพระราชทานร่วมในพิธี ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์โชติรสนิรมิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษแพทย์หญิง ผาสุกมหันคานุเคราะห์หัวหน้าภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มช คณาจารย์และบุคลากร คณะแพทยศาสตร์ มช ร่วมเป็นเจ้าภาพในพิธีบำเพ็ญกุศล และสวดอภิธรรมศพผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ พิทยศักดิ์ ไวทยการอดีตอาจารย์อาวุโส ภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มช โดยมีศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคลอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประธานในพิธีเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาบุยอทวีประสงค์วัดเจดีย์หลวงวิรวิหารอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่